โตขึ้นเนี่ยนมแม่จะขาดวิตามินในแร่ธาตุเพราะว่าลูกโตขึ้นจริงไหมคะเอาง่ายๆคือหมดประโยชน์ค่ะอาจารย์
อ่า
มีงานวิจัยรองรับชัดเจนเลยว่าน้ำนมแม่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปคุณค่าน้ำนมเขาก็จะเท่าจะเหมือนเดิมแต่สิ่งที่ลูกต้องการคือพอหลังหกเดือนปุ๊บลูกเขาต้องการพลังงาน
อือหือ และธาตุ
อืม
เยอะมากขึ้นธาตุเหล็กเยอะมากขึ้นเพื่อเพื่อไปทำพัฒนาการตามวัยอะค่ะเขาต้องแบบมีเริ่มพลิกตัวเริ่มเดินเริ่มอะไร
เหล็ก ใช่อ่า ใช่ค่ะ อ่า
มันต้องใช้มันต้องใช้พลังงานมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นหลังจากหกเดือนก็เลยต้องเสริมอาหารตามวัยให้เขา
อือหือ แต่สรุปก็คือว่านมแม่เนี่ยเท่าเดิมแต่ลูกต้องการเพิ่มขึ้น
นะคะ เท่าเดิม ลูกต้องการเพิ่มถูก
ไม่ใช่ว่านมแม่หมดประโยชน์คนละประเด็นกัน
แม่ลด
ใช
นะคะรวม่ถึงว่าสิ่งที่อะไรก็ตามทำไม่ได้คือภูมิต้านทานจากแม่สู่ลูกใช่ไหมแม่โบ
ค่ะ ใช่ใช่ ที่ที่ที่ไม่มีที่ไม่มีที่ไหนค่ะที่ไม่มียี่ห้อไหนสามารถใส่
อือหือ
ใส่ได้
ได้มีแต่ยี่ห้อมัมเท่านั้นยี่ห้อแม่เท่านั้นที่มีแล้วก็เป็นภูมิต้านทานที่แมทช์กับลูกตัวเองด้วย
<laughs>
ใช่เพราะ
เพราะว่า แม่และลูกคุณแม่มันสร้างมา มันสร้างมาให้แมทช์กันเออ
คู่กัน อืมแล้วก็น้ำนมแม่ก็จะเหมาะสมสำหรับลูกในวัยนั้นๆเขาก็จะน้ำนมก็จะเปลี่ยนสภาพไปตามอายุของลูก
ใช่ ใช่ ค่ะ